สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปาย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง กินมะม่วง มะม่วงลักมาพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ เข้ากล้องตรงนี้
มอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้ อย่าไหลล้างบัดหา
อยู่เถียงนาเด้อพี่น้อง เถียงนาเด้อ ลมพัดวอยๆ เนาะ กินมะม่วงผู้เดียวพี่น้อง ถ้ามีผู้สาวมากินนำคือสิคัก
เปิดอะไรให้นางหวนส่งคืน อย่ารอสา
แซ่บอีหลี
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เค็ม เค็มแจ่ว